สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำ quest ไบค์กันนะครับ จากชายป่าแห่งหมอกไปซากปรักหักพัง ป่าแห่งหมอกนะครับ โอเคเดี๋ยวนำทางไปให้เลย อันดับแรกเราต้องได้ยินเสียงหมาป่าก่อนนะครับ หนีเลี้ยวขวานิดนึงขวาหน่อยขวาหน่อยโอเค กระโดด กระโดดเข้าไป เออค่อยดีขึ้นหน่อย การทำ quest ไบก็จะได้ของพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเขี้ยวยาว สุนัขล่าเนื้อ เอาเอามีหมาหอนแล้วโอเคเราได้ยินเสียงหมาหอนแล้วนะ นี่แล้วใช่ไหม โอเคหลังจากนี้เราก็ต้อง warp กลับไปหาพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าอยู่ตรงไหน นี่ไงพ่อค้าเล่ พ่อค้าเล่ที่โบสถ์เอลเร่เอลเลไม่ใช่เอลเล่ โอเคมา คุยกันเลย
Wait, weren't you?
เจ้าคนที่เพิ่งมาใช่ไหม กลับมาอีกแล้วเหรอ
Well, you're back.
จะซื้ออะไรหรือเปล่า
Care to buy something?
เกี่ยวกับเสียงเห่าหอนในป่าแห่งหมอก
The howl of a wolf
หมาป่าหอนในป่าแห่งหมอก
in the Mistwood. I suppose he must still be skulking about.
งั้นหรือ มันยัง อ๋อใช่
I know.
ข้าจะแนะนำให้เจ้า รู้จักแล้ว
Why not meet him for yourself?
กัน
Next time you hear the wolves howl,
หากได้ยิน เสียงเห่าหอน ของหมาป่าอีก
make this signal right under the source.
ให้ลองส่งสัญญาณข้างใต้นั้นดู
Oh, don't fret.
ไม่ใช่เรื่อง ใหญ่โตอะไรเลย
There is nothing to fear. I just have an inkling the two of you might hit it off.
ข้าแค่อยากรู้สึก ว่า กับเจ้าน่าจะเข้ากันได้ดี ถ้าดีดนิ้ว
Goodbye for now.
ลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ ถ้าดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้วอยู่ไหน ต้องใส่ใส่ใส่เอาไม่ใช่ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ ดีดนิ้วนี่ไงถ้าดีดนิ้ว ดีดนิ้ว สักหนึ่งซิงเกิลโอเคดังฟังชัด ทีนี้เราก็ไปหา ไบค์ ไปหาซากปรักหักพัง มา เดี๋ยวเวลาวิ่งไปหาแล้วสิ ไปวิ่งโลด เอ้เดี๋ยวนะทำไมหมีมันอยู่ขวาชิปโอ้ ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บของนิดนึงเก็บของนิดนึง โอเค โอ้โหปล่อยลมได้ด้วยอืออุ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงหมาหอนแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหมีอยู่ไหนวะ ไม่มาแล้วใช่ไหม โอเค มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงลายเซ็นตรงเนี้ย ไบค์จะโดดมาตรงนี้แหละ โอเคนะตรงนี้แล้วใช่ไหม โอเคมุมนี้มุมนี้ ดีดนิ้วไบค์ก็จะโดด ได้ยินแต่ยินเสียงแล้วอยู่ไหนวะ อ้าววาร์ปลงมาข้างล่างซะแล้วจบเลย เจ้าเป็น ใคร
Who goes there?
ข้าเล่น ส่งเจ้ามาสินะ
Carly sent you, did he?
ไม่ ไหวสู้รู้ไม่เข้าเรื่องเหมือนกัน
Ever the bloody busybody. Hmm.
อืม ถ้า เจ้านั้นเลือกมา
Maybe to him you don't seem so strange. The name's Blaidd.
โอ้โห แม่งโคตรไปอ่านไม่ทัน ข้าชื่อ ไบรท์ กำลังตามหา
I'm looking for a man who goes by Darriwil.
ดาริวิว
He fled somewhere nearby.
นี่ว่ามันหนีหัวซุกหัวซุนมาแถวนี้
Or so I've heard. Come and tell me if you find him before I do.
ถ้าเจ้า เจอมันก็เรียกข้าด้วยละกัน
I can offer you ample reward.
สัญญาว่าจะตบรางวัลให้อย่างงาม ดาริวิวมัน
Darriwil is nothing but a traitor, and in need of a fitting end to his tale.
เป็นคนทรยศ ต้องให้มันจุดจบที่ สาสม ให้มันพบจุดจบที่สาผมไม่ใช่จุดจบ
Darriwil is nothing but a traitor,
อ้าวอะไรไดอะล็อกเดิมแล้ว
and
โอเค ขอแวะเก็บของนิดนึง มันทำไมมันโดดไปได้วะ เออ โอเค มา มาได้ โอเค ได้รูนทองคำเบอร์สอง ตรงนี้ ตรงนี้มีหมี หมี หมี ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆย่อง เออเออไม่ตื่น ไม่ตื่น เพราะว่าเราเอาใบมาด้วย เรียกใบมา ไม่ใช่เอาใบมา แล้วเราเรียกใบมา หมีก็จะไม่ตื่น ไม่ตบเรา โอเค เครื่องรางหวะ เครื่องรางขวาน เหมาะสำหรับอาวุธที่เอาไว้ชาร์จตีแรงๆ ทำไมเรียกมาไม่ได้วะ นี่นี่อยู่ต่อหน้าหมียังไม่ตื่นเลย โอเค สบายสบาย เดี๋ยวหาของเพิ่มอีกนิดนึง ขอแวะหน่อย ขอแวะหน่อย ตรงนี้เก็บไปแล้ว เท่าที่จำได้มันจะมีกล่องอยู่นะ กล่องกล่อง มีลายเซ็นตรงนี้ มีลายเซ็นตรงนี้ก็ขอออกก่อนสิรำคาญ นี่ไงกล่อง โถ่เอ้ยหินแร่แม่งเบอร์สอง หาได้ทั่วไป โอเค ได้เวลาวาร์ปไป เอ่อ ทะเล ทะเล ทะเลสาบ ฝั่งใต้ นะตอนนี้เรามาที่ทะเลสาบฝั่งใต้กันแล้วนะครับ เริ่มจากกดแผนที่ กดสิเว้ย เออ นั่นแหละถูกต้อง ทะเลสาบอากรีดฝั่งใต้ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ให้มาตรงนี้ แล้วก็ปักหมุดไว้ เพื่อที่จะได้ไม่หลง เพราะผมหลงมารอบหนึ่งแล้ว ตรงนั้นหนึ่ง ตรงนี้สอง โอเค เบอร์สองนะ ไป เฮ้ย อะไรอะ นี่รูนเบอร์สองอีกแล้ว แล้วเราก็จะเจอนอนหินนะครับ โอเค เราจะได้เวลาการสู้กันแล้ว คุบปิดผนึกแห่งสุนัขนัก สุนัข สุนัข เออ สุนัขล่าเนื้อไร้นาย วาร์ปเข้าไป มองทางขวาให้ดี สีเหลือง เรียกไบมา ไบครึ่งหมาป่า อัญเชิญ เต็มตัวโซ่ นานจังวะ เร็วสิ เร็ว
Darriwil,
ได้รีวิว
rotting in a cell is no true justice.
คนอย่างเจ้าหรือจะกลายเป็นปีศาจเฝ้าคุก
No. This is where it ends for you.
หายไปซะ เถอะ มา ไปตีกันเองนะ เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง โบ โบล่วงหนึ่ง ชาร์จยิงเสริมเนี่ยฮะ โป่งโอ้โหสตันเลยอะ อีกทีโอ้แม่งว่าวหนึ่ง มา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 อันนี้ไม่ว่าวแน่นอน ว่าวสองเรียบร้อยหน้าแตกเลยกูเอ้ย เอาสิเอาทีเออเรียบร้อย โอ้ยเย่เรียบร้อยมาแล้ว เขี้ยวยาวสุนัขล่าเนื้ออาวุธที่ดีที่สุด ในการไล่ฆ่า หลังจากออกคุกปิดผนึกแล้วไบร์ทอยู่ข้างๆเรานี่เอง คุยกับเขาสักหน่อย อ้อเจ้าเองหรือ
Right. There you are. Had to work for it, but it's done.
ทำเจ้าเสียเวลาไปเยอะเลยสินะ ของตอบแทนคำคุณที่สัญญาไว้
Don't say I'm not a man of my word.
รับไปสิ
Here's your prize.
หินแร่สีขาวเบอร์สอง อ้อหลังจากนั้น
Oh yes, I should say, if you venture north to Raya Lucaria and come across a venerable blacksmith who's a little on the large side,
หากเจ้าพบ เจอท่านช่างตีเหล็ก ผู้ชราที่อยู่เร ยาลูคาเลีย ทิศทางเหนือนะ
tell him I sent you,
ข้าแนะนำ ให้
and he'll be sure to treat you right.
เขาจะ ปฏิบัติเจ้าอย่างดีข้ารบกวนเจ้าไว้มากเลย
I owe you one, I reckon. That's enough chit-chat for now.
ข้าพูดเกินไปแล้ว
It's time we parted ways.
ข้าขอลาไป ก่อน บ๊ายบายอ้าวแม่งประโยคเดิม
That's enough chit-chat for now. It's time we parted ways.
โอเคเดี๋ยวเราไปหา ชายชราผู้ตีเหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยว warp ก่อน warp ก่อน warp ทะเลสาบลิเออร์เนีย ยังยังยังไม่ปรากฏ ยัง เส้นทางสู่ปราสาท เขาชื่อว่าอิจิช่างตีเหล็ก ดูอีกทีช่างอิจิช่างตีเหล็กไม่ใช่ช่างมัน นี่ครับอยู่ประมาณแถวๆทางเหนืออ่าใกล้ๆกับปราสาทนี่แหละ อ่ะคุยกับเขาซะหน่อยเห็นใบแนะนำมา
Brave Tarnished.
ท่านผู้มัวหมอง ต้องการให้ตาเฒ่าแสดงฝีมืออีกแล้วเหรอ
Here to put my old bones to work again.
ใบแนะนำเจ้ามา
Blaidd
โอ้ ไบรท์
actually did that, did he? Quite a rare occurrence for such a guarded soul as he.
ไอ้หนุ่มไร้ มนุษยสัมพันธ์
Perhaps he sensed something unusual about you.
อ่าคงประทับใจบาง อย่าง
At any rate,
เอาเป็นว่าหากเจ้า เป็นสหายของไบร์ท
if you're friendly with Blaidd, I've something else that might suit you.
ข้าคงยกชิ้นนี้ให้ ไหนอะ มันยกตรงไหนนะมันขายห้าพันเนี่ยฮะ เครื่องรางตราเคลียคาเคลียตราคราเคลียทาเรียเออ ลด เอฟ พี ในการใช้ skill จบแล้วเท่านี้แหละ
Something
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ